เรื่องที่ว่า AI กำลังจะเปลี่ยนโลกการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย เราคงได้ยินกันมาเยอะแล้วล่ะครับ แต่ว่าเรื่องจริงๆ มันไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ งานที่ปกติแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาทำกันทั้งสัปดาห์ ตอนนี้อาจจะเสร็จได้ในเวลาไม่ถึงครึ่งสัปดาห์ด้วยซ้ำ เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่าจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขาพบว่านักพัฒนาที่ใช้เครื่องมือ AI ช่วยเขียนโค้ด สามารถทำงานเสร็จเร็วขึ้นโดยเฉลี่ยถึง ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆแล้วนะ แต่มันคือการก้าวกระโดดแบบครั้งใหญ่เลย และนั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย ในขณะที่ AI กำลังช่วยเราเขียนโค้ดใหม่ทั้งหมดเนี้ย มันกำลังเขียนอนาคตการทำงานของเราขึ้นมาใหม่ด้วยหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่ประสิทธิภาพการทำงานไปเยอะเลย โอเคครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปดูกันที่จุดเริ่มต้นกันสักหน่อย มาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้เจ้าเครื่องมือ AI ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีวิวัฒนาการที่เร็วขนาดไหน แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง โห ต้องบอกว่าวิวัฒนาการของเครื่องมือ AI เนี่ยมันเร็วจนน่าตกใจเลยนะครับ คือแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มันเป็นแค่ระบบช่วยเติมคำอัตโนมัติแบบเจ๋งๆ เขาคาดกันว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันจะกลายมาเป็นเหมือน partner ที่ทำงานร่วมกับเราแบบไหล่ชนไหล่ได้เลยนะ และความก้าวหน้าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องที่คุยกันในทางทฤษฎีนะครับ แต่มันกำลังสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขั้นตอนที่ทั้งซับซ้อนและสำคัญมากๆ อย่างการทดสอบซอฟต์แวร์ ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับเป็นจุดที่ AI กำลังโชว์ของ โชว์ศักยภาพออกมาได้แบบน่าทึ่งสุดๆเลย ลองมาดูข้อมูลนี้กันครับ ในด้านที่เรียกว่า test coverage หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการไล่เช็คซอฟต์แวร์ให้ได้ครบทุกซอกทุกมุมนั่นแหละครับ จะเห็นเลยว่าโมเดลอย่าง จี พี ที สี่ เนี่ยทำได้ดีกว่าเครื่องมือแบบเดิมๆ แบบคนละเรื่องเลย นั่นก็หมายความว่ามันหาจุดบกพร่องที่อาจจะซ่อนอยู่เจอได้เก่งกว่าเยอะเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ครอบคลุมกว่าอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าความแม่นยำของการทดสอบที่ AI สร้างขึ้นมาเนี่ย ก็ยังสูงกว่าด้วย คือมันชัดเจนมากเลยว่าคุณภาพของงานที่ได้มันเหนือกว่าจริง ๆ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ ความเร็ว ซึ่งในโลกการพัฒนาซอฟต์แวร์ทุกวันนี้เนี่ย ความเร็วคือปัจจัยชี้ขาดเลยนะครับ การที่ AI ทำงานได้เร็วกว่าเดิมถึง สอง เท่าเนี่ย โอ้โห มันคือข้อได้เปรียบที่มหาศาลมาก ๆ พอเครื่องมือมันทรงพลังมากขึ้นขนาดนี้ แน่นอนว่าความรับผิดชอบมันก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วยเป็นเงาตามตัวเลยครับ พลังของ AI เนี่ยมันทำให้เราต้องหันกลับมามองอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือเรื่องของกรอบทางจริยธรรมนั่นเอง มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปหัวใจของเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่า คำถามไม่ได้อยู่แค่ว่า AI ทำอะไรได้บ้าง แต่อยู่ที่ว่ามันควรทำอะไร ซึ่งมันใช่เลย เพราะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเพียวๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของหลักการและแนวปฏิบัติที่เราต้องใส่ใจด้วย แต่สิ่งที่เราเรียกกันว่า ethical AI หรือ AI เชิงจริยธรรมเนี่ย มันก็คือแนวทางที่เราต้องยึดถือไว้ครับ โดยมีเสาหลักๆ อยู่ สี่ อย่างเลยก็คือ ความเป็นธรรม ความรับผิดชอบ ความโปร่งใส และความเป็นส่วนตัว เพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนา AI ของเราเนี่ย มันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่แน่นอนครับ การจะนำหลักการที่เท่พวกนี้ไปใช้จริงเนี่ย มันก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอคติที่อาจจะแฝงมากับข้อมูลที่ใช้สอน AI หรือความซับซ้อนที่ว่าถ้ามันทำพลาดขึ้นมา ใครล่ะ จะรับผิดชอบ และก็ยังมีปัญหากล่องดำของ AI ที่ทำให้เราไม่เข้าใจว่ามันคิดอะไรอยู่ ไปจนถึงเรื่องใหญ่มากๆ อย่างการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลด้วยครับ เอาละครับ แล้วทีนี้เราจะวัดผลกระทบที่แท้จริงของ AI ได้ยังไงล่ะกัน ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องความเร็วหรือปริมาณ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในส่วนนี้นะครับ ปัญหาหลักๆ เลยก็คือ องค์กรส่วนใหญ่มักจะเจอปัญหาในการแปลงประสิทธิภาพของ AI ให้กลายเป็นตัวเลขที่จับต้องได้จริงๆ ครับ คือไอ้ตัวชี้วัดแบบเดิมๆ ที่เน้นแค่ความเร็วหรือปริมาณงานเนี่ย มันไม่สามารถบอกภาพรวมของการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ AI ได้เลย เพื่อแก้ปัญหานี้แหละครับ เลยมีคนเสนอ framework ใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า เอ เอ พี เอ็ม ซึ่งเป็นวิธีวัดผลแบบใหม่เลย ที่ไม่ได้มองแค่ว่า AI ทำอะไรได้บ้าง แต่จะเป็นเน้นวัดความเชี่ยวชาญของมนุษย์ ที่เข้าไปผสมผสานกับผลลัพธ์ของ AI แทน เพื่อให้เราได้เห็นภาพที่มันสมบูรณ์กว่าเดิม ถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูจะเห็นภาพชัดเลยครับ คือจากแบบเดิมๆ ที่เราวัดกันแค่ความเร็ว ปริมาณโค้ด ปริมาณงาน framework ใหม่นี้จะหันไปเน้นเรื่องที่ลึกกว่านั้น เช่น ความเข้าใจในเนื้องาน ทักษะทางเทคนิค หรือแม้กระทั่งความสามารถในการตรวจสอบงานของ AI พูดง่ายๆก็คือเรากำลังเปลี่ยนจากการวัดปริมาณ ไปสู่การวัดคุณภาพของการทำงานร่วมกัน ซึ่งมันสะท้อนคุณค่าที่แท้จริงได้ดีกว่าเยอะเลยครับ โอเค พอพูดถึงการทำงานร่วมกันมาขนาดนี้แล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเรากันแบบจริง ๆ จังๆสักทีครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือเจ้า AI นี่เอง ถ้าเราลองมองว่า AI เป็นเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งเนี่ยนะครับ บุคลิกของมันจะออกมาประมาณนี้เลย คือกระตือรือร้นอยากจะช่วยงานสุดๆ เป็นพวกอ่านมาเยอะ รู้เยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันก็แอบดื้อนิดๆ แถมความจำสั้นอีกต่างหาก แล้วที่สำคัญคือมั่นใจในตัวเองสูงปรี๊ดเลย การที่เราเข้าใจนิสัยของมันแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราทำงานร่วมกับมันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญสุดๆ เลยก็คือ การทำงานกับเพื่อนร่วมทีมที่มีนิสัยแบบนี้เนี่ยมันต้องการให้เราปรับเปลี่ยนวิธีคิด และทักษะครั้งใหญ่เลยครับ บทบาทของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นคนลงมือสร้างเองทั้งหมด กลายมาเป็นผู้ตรวจสอบ และเป็นคนคอยชี้ทางให้ AI แทน แล้วเราต้องปรับตัวยังไงล่ะ นี่คือแนวทางปฏิบัติเลยครับ ข้อแรกคือต้องรู้เท่าทันอคติทางความคิดของตัวเองก่อนเลย อย่าเชื่อ เอ ไอ ไปซะทุกอย่าง ข้อ สอง คือต้องสร้างระบบการตรวจสอบงานของ เอ ไอ ที่รวดเร็วมากๆ ข้อ สาม ต้องกล้าที่จะบอกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ work แล้วก็โยน solution ของ เอ ไอ ทิ้งไปเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เราต้องเชี่ยวชาญในบริบทของงาน เพื่อที่จะชี้นำ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจทั้งเรื่องพลังของมัน ความรับผิดชอบที่ตามมา วิธีวัดผลแบบใหม่ และรูปแบบการทำงานร่วมกันแล้ว ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาลองเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกันดูครับ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ว่าวงจรการพัฒนาซอฟต์แวร์ทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปเป็นแบบไหน ข้อมูลในตารางนี้อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของเงินครับ พูดกันตรงๆ คือด้านเศรษฐศาสตร์เลย ลองดูสิครับ ต้นทุนต่อบรรทัดของโค้ดที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา มันถูกกว่ามนุษย์แบบเทียบกันไม่ติดเลย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมทั้งอุตสาหกรรมถึงต้องปรับตัวกันแบบที่เลี่ยงไม่ได้เลย และนี่อาจจะเป็นหน้าตาของทีมแห่งอนาคตครับ โครงสร้างทีมจะเปลี่ยนไปเลย จะมี เอ ไอ Agent ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางคอยดูแลเรื่องการวางแผน การออกแบบและการเขียนโค้ด ส่วนมนุษย์อย่างเราๆล่ะ เราจะขยับขึ้นไปทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบ ผู้เชี่ยวชาญ คอยกำกับดูแลภาพรวมครับ ซึ่งโมเดลเนี้ยมันก็ช่วยตอกย้ำบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับว่า บทบาทของมนุษย์กำลังถูกนิยามใหม่ จากเดิมที่เป็นคนลงมือทำหลักๆ เนี่ย ก็จะกลายมาเป็นผู้ตรวจสอบและผู้ยืนยันความถูกต้องเป็นหลักแทน โดยมี เอ ไอ เป็นเหมือนเครื่องมือในการลงมือทำ เป็นการยกระดับบทบาทของเราไปสู่งานที่ต้องใช้วิจารณญาณและประสบการณ์ที่สูงขึ้นนั่นเอง สุดท้ายเนี่ยก็มาถึงคำถามสำคัญสำหรับอนาคตของพวกเราทุกคนครับ ในเมื่อ เอ ไอ กำลังจะกลายเป็นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วบทบาทของเราในฐานะนักบินที่จะต้องควบคุมเครื่องยนต์ลำนี้ล่ะครับ จะเป็นอย่างไรต่อไป นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องกลับไปขบคิด และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันข้างหน้าครับ